วันนำทิ้งแล้ว
นี่ก็ กิมออกยออกมันออกกระสังมาเนาะ
เนี่ยแน่เลย เนี่ย
น้องใกล้ไว้ข้ามไหน แหลมไหนเดี๋ยวมึง
ลงก่อนได้เปรียบ
นี่ไกลเลยจัด ไกล ขาย
จำตีบ่ได้ครับ จำตีบ่ได้ครับ
จำตีบ่ได้อะ
น้ำคุณเด้อ
มึงกระสังลวกอะ หอยอยู่แล้วกระสังสองป้า ฮะ กูน้องเล่นไก่กันบ้านนั่นกะ บ้านอันนี้มันกะอ้อยกะ
บางคนก็เก็บหอยครับหาหอยขม เจ้านี้เจอกุ้งแล้วก็ ลมหายใจหมดซะก่อน
ซื้อของสารพีพันธุ์มาครับตัว
ขึ้นมาแล้วลงไปอีกทีไม่เจอที่เดิมครับ
ของ
จำที่เดิมไม่ได้ รีน้ำมันขุ่นครับ น้ำเห็นระยะไกลมากประมาณสัก คืบกว่าครับ
เฮ้เขาเป็น เฮ้คนรู้จักเขาไปซื้อมาไหน ไก่
ได้อ่ะ
น้อยนะเขาซื้อมานะ เขาซื้อมา
เป็นไงก็
เฮ้ยได้ไง ผ่านแล้ว
กัดหม้อเอาเสียหาเป็น ผู้ไปตีไก่เฮาไก่เหือบโดนแตงออกขุดรวดนะ เสียดายละ
ได้กินมา
ไก่เก่งอยู่ หน้ามันฮักพกเดียว
เขาละวิพูด จับมาอยู่อ่ะ
แม่ดูตรงนั้นมันติดขึ้นมา
ไอ้แล้วมึงเอากระก้ามมาอย่าง
กินจะจับมันมาอยู่โต้งไง
ตัวโตมากครับคีม ขนาดคีม ใหญ่นะครับ
เอาก้ามไปไง
โอ้ เดี๋ยวจะเผยแล้วพ่อจะจับมัน
หมดเดียวขวางนะก้าวแม่น
ก้าวเล่น โอ้ยเดี๋ยว
เอาไปปล่อยเพาะอันไหน
วางมือเลย ไม่ละ
ไงเหรอ
อยู่โค้งอะไร
ไอ้ใหญ่มันต้องอยู่ฮะน่ะ
มันโตกออกไปนอกไปไหนตัวบตันเลย
นะครับที่ระลึก
ปีเขาลงไปเอาพวกตัวนั้น
ได้แต่ก้ามมัน
อยู่ข้างเดียว
หาแล้วมึงอยู่แถวนี้
ไปตีกันละ
เฮ้ยมึงกินเหรอ อยู่ไหนวะโอ๊กลัก โอ๊กไหล
ลงทุนมันหนีบเนาะ
ไอ้เหี้ยโอ๊กเดี๋ยว
เสียดายกุ้ง
กูว่าเห็นแน่มันตึกตึกตึกไปอ่ะ โอ้เห็นดัก
ปล่อยหน้ามันใส่สักกำ
นู่นครับดึงนู่นตัวนะครับ ดูไกลๆไม่รู้เป็นปลาอะไร
แต่ว่านี่ออกไปหวาเดี๋ยวแล้วนะ เรือดำออกไปหวาป่ายแล้วป้า
ได้เยอะแล้วครับเจ้านี้ ตอนนี้ ปลาน่าจะกินอีกหลังนะครับ เป็นอีกหลังหนึ่งปลาติดนะครับ ไม่ทันครับผม
สามที่ขึ้นนะแม่
เนี่ยนะ
สอบผมอะไร
ฝนลงนะฝน ฝนลงจาก
ด้วยกันเลย
พอไอ้อย่างจะดำน้ำได้เหมือน
สวยใจได้อย่างใจเย็นนั่นมันเหมือน
ฮะ
ใจเย็นมากมันหาย
เอ๋ไอ้น้องนี่นะตีใกล้ไอ้ดิบนี่นะ
เป็ดอะไร
ตันไอ้
ปอดมันใหญ่ไง
เจ็บมือ
นี่มันกินตัวไงวะ เล็บ เล็บตัวไงวะ เจ้า พี่เก่า ยิดไง
จะได้ตัวนี้นะ แห้งแรกเลย กุ้งเลยนะก็ดูได้ตัวละ
เนาะยิ้มยั่วๆไปบ้านเนาะซานะ
ไอ้งงกูไหวปะ หอยดีกว่าเดี๋ยว ได้แหนละ
มันแขน
ฮะ
เนี่ย เนี่ย
ก็มึงหมดแดงละ
แง่แดงได้
มึงบ่ฮึกฮึกกูแตงกันเลยอ่ะ
เฮ้ย นอนยำกันก่อน ตัวใหญ่นี่
อยู่นี่เลย
เอาหน้ากากได้นี้นะอ่ะ นี่นะ มันเป็นหูไว้นะมันจะมีหันน็อตมันแง่งแง่งงั้นน่ะ น็อตจี้ขึ้นละ กุ้งเท้าเตาขาดิอยู่นี่ กุ้งเท้า ปัดกำ กูก็
มึงต้องไหนเนี่ย
นี่
จะหามาหินไป
นี่ทำหรอทำหรอ
เพื่อคนป้าเรามัน
นี่เหรอ
ไม่ง่ายเงี้ย
มีการส่งบ่
สูงดำมือดำได้ ดำมันหายละ กูมาเมื่อกี้กูลงไปกูบ้าเลย
ปะดาบเข้าไว้
ดูอ่ะ
ได้เงียบเว้ย
ฮะ
ได้เงียบเว้ย
ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอยู่นั่นเลยออกมาได้เลย แกเสียนเสียนอะไรหัว เอาเลย จัด
โดนเลย
เนี่ย เนี่ย
ก้อนเลย
โดนโดนเลย
มันก็ไปมันก็แบบนี้
มันเหลีย
อยู่ละ
มันก็หายกันยิงเปิด
ยิงว่าอะไรมันโดนเลยเดี๋ยวปูแล้วเนี่ยดู
ได้จุดนั้น ไป
เดี๋ยวปูแล้วมันโดนแล้วเนี่ย
ยังหูนะวิ่งนอดเทียนะ
เตี้ยกับ
เข้าหาให้มาใหญ่กว่ามาสองแกน
เตี้ยกับสายเบ็ดนะ
ล้มได้สองแกน
ฝาเขา
ฮะ
ฝามีนวดนะ
ใคร อันนี้ ปลาเหงาไอ้ปลาดุกไก่
ฝามีนวด
ขึ้นมา
ขนาดไม่ได้ซอกหอยนะ
ไอ้โป้
ยิบเร็วหรอ
ฮะ
ยิบเร็วสามหรอ
เอาเดี๋ยวสามเลย
เอาละมึงเอ้ยป้าต่อขาแล้วกูว่า
เปลี่ยนอาวุธแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ วันเนี่ยนะมันแห้งหน่อย โอ้หาย
ฮะ
โอ้หายโอ้โห
ไอ้ก็ ฮะ ป้าป่ามีหนวดเอ้ย
มีวะ
เอา
อู้อยู่ปะ อะไรเงี้ยเนี่ย
น้ำโค้ยไหนไหน
แต่คน
ไอ้เรา
ได้แล้วครับ
ไอ้ใหญ่ เวทมาจากนี่นะ
เยี่ยมครับเยี่ยม
ปีพ่อแม่ปี ยัดไอ้น้องมันได้แค่ไหน
จับเลย
ไปจับไปยัง ดี
กี่มีกี่ข้าง
สองข้าง
นวดตัวเก่าแล้วกี้
สังกูนะสังโดนนะ เนี่ยไอ้ดูนี่ไอ้ตัวไป
ได้หลายเลยวะ
ฮะ
ว่าได้หลายก็
ตายกันได้หลาย
ตัวนี้นะตัวเดียวนี่นะมันรอบสี่รอบห้าเลยมัน
หัวใจตัวเดิมละยิ้มอยู่
เออกิ้วสองกิ้วแหละ
ตัวไม่ก็ ได้แล้ว
แล้วก็กูแบบไปแบบมาแต่ท่านจะไป ฟ้าในองค์เหรอ
โอ่งอ่ะลุมมัน
นี่จับเอาอีก
หมดจับครับยิงตึกเลยจับเลย
แบบไปแบบมาบุกฟ้า
ต้องหอยซาเจ้าแล้วนี่
มาก่อน เอาสัก3 ตัววันนี้พอละกุมละ
นี่ครับไซส์เดียวกันเลยครับใหญ่กว่าเนาะหัวใหญ่กว่าเนาะ
ตะกี้ก็ตัวให้รุ่นนี้
นี่นะ
ที่ป้าตัวรุ่นนี้
ต้องเทียบ
ยิงบ่ได้
เทียบกามบ่ดอก ไอ้น้องเก็บไว้แล้วกาม
อีเก็บมา เฮ้ย
สุดยอด
ยิงว่ะนี่ยิงว่ะกลับมั้ง ยิงไง ยิงกับจับบ่ บ่เฮือได้ผ่านแล้วก็ไม่
ยิงมามึงจับเลย
ตะกี้บ่ได้จับมันเหรอ
เพราะตัวตะกี้มันอยู่ปืนหมูผาไง อ้อมแบบนี่ไปยิงซ้ำเลย ไปเลย
ถามรักแต่ว่ามันจะรุดเอากิมเนาะ
ครับบรุษครับ
แต่ว่ามดล้มแล้วดู
ตัวใหญ่เป็นท่า มาเริ่มละ ได้หนึ่งตัวนี่กำลังใจเลยนะต้องมีจำหน้าของคนสมองหนึ่งอะ
วันละตัววันละตัว
วันละตัวสามสี่ตัว ไหนยิงครบแห่คนดำห้าคน เดี๋ยวเอาตัวเดิมมัน กลาง ไม่แย่มันตาย ปรับเข้าละไก หลอดนะ เอาอยู่ไหน เอาไกลเอาเนี่ย ว่าวิ่งไปไหนนะไอ้
มีดหายไปไหนวะ
ไอ้วิ่งก็ไหวแล้ว
ไหนอะ
โอ้ไอ้ใหญ่เนาะ
บนเนี่ย
พักกับลามัน
กำลับ